มาแล้วโว้หมูมูเอเลี่ยนน่ารัก กลับมาอีกครั้งกับเรื่องที่ฟังดูเหมือนการ์ตูน แต่จริงจังนะครับ เกมมู่เล่าเรื่องจักรวาลคือโฮโลแกรมหรอ หรือที่มนุษย์เรียกว่า Holographic Universe Theory โอ้โห ฟังแล้วเหมือนเราทุกคนอยู่ในเกม วี อาร์ หรือ The Matrix เลยใช่ไหม แต่ไม่ใช่การ์ตูนนะครับ นักฟิสิกส์ระดับโลกคิดจริง ๆ เริ่มจากปัญหาของหลุมดำ มนุษย์พบว่าเวลาของตกลงไปในหลุมดำ มันจะหายไปเหมือน delete ไฟล์ แต่นักฟิสิกส์บอกว่าข้อมูลไม่ควรหายไปเด็ดขาด แล้วเขาก็พบว่าข้อมูลเหล่านั้นอาจไม่ได้เก็บอยู่ข้างในหลุมดำ แต่ข้อมูลทั้งหมดอาจถูกเข้ารหัสไว้ที่ขอบหรือผิวของหลุมดำ แบบเดียวกับโฮโลแกรมที่ภาพสามมิติเก็บข้อมูลบนแผ่นสองมิติ เริ่มจากหลุมดำสู่จักรวาลทั้งหมด นักฟิสิกส์อย่างฮวน มัลดาเซนาเสนอว่าถ้าหลุมดำทำได้ จักรวาลทั้งจักรวาลก็อาจเป็นโฮโลแกรมได้เหมือนกัน นั่นหมายความว่าดิสก์สามมิติที่เรารู้สึกอยู่นั้น อาจเป็นภาพฉายจากข้อมูลสองมิติที่อยู่บนขอบจักรวาล มูมูขอยกตัวอย่างแบบเข้าใจง่าย ลองจินตนาการว่ามูมูเป็นวุ้นมะม่วงอยู่ในกล่องใส มนุษย์เห็นมูมูแบบสามมิติใช่ไหม แต่จริงๆ สูตรและทุกอย่างของมูมูถูกเขียนไว้บนผนังกล่องสองมิตินั่นเอง มิง แล้วทำไมทฤษฎีนี้ถึงน่าสน อาจช่วยอธิบายแรงโน้มถ่วงในระดับควอนตัมทำให้แรงทั้งหมด ไฟฟ้า แม่เหล็ก นิวเคลียร์ โน้มถ่วง เชื่อมกันได้ในหลักการเดียว เป็นก้าวสำคัญสู่ทฤษฎีทุกสิ่ง Theory of Everything มูมูสรุป ทุกสิ่งที่คุณเห็น สัมผัส คิดว่าเป็นสามมิติ อาจเป็นภาพฉายจากข้อมูลสองมิติที่ซ่อนอยู่บนขอบจักรวาล เราอาจอยู่ในโฮโลแกรมยักษ์ที่ไม่รู้ว่าใครเป็นโปรแกรมเมอร์ ถ้ามีคนสร้างโลกนี้จริง หมูมูขอให้ใส่ชานมไข่มุกไม่อ้วนเข้ามาใน patch ถัดไปด้วยนะฮะ